ค้าจะทำอะไร
จะกัดผมสีเทาค่ะ
อ่ะฟอกด้วยทำสีด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะหนูขอดูผมแป๊บหนึ่งแต่ตรงปลายมือ <laughs> จะอ่อนแออยู่นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อันนี้เพิ่งกลับมาจาก
ดูไบค่ะ
ดูไบเหรออ๋อมาถึงตอนไหนนี่คะ
อืม มาไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเพิ่งถึงเมื่อวานนี้เองค่ะ
อ๋อ
อืม
ลูกค้าอยากได้เป็นเทาขาวหรือว่าเป็นเทาเฉยๆหม่นๆเทาขาวแต่เอาเท่าที่ผมเราไหวเนาะเพราะว่ามันจะมีตรงเนี้ย
อยากได้เป็นเทาขาว โอเค
เดี๋ยวหนูจะฟอกให้ก่อนที่สุดแล้วเรามาตกลงเนื้อว่าเราจะเอาเทาประมาณไหนนะ
อืม แต่ก่อนเราทำแต่ผมขาว
อ๋อ
เราทำผมขาวตลอด
มีรูปไหมที่อยากได้
อืม
หรือว่าให้หนูออกแบบให้ด้วย
หนูอยาก คือเดี๋ยว
เริ่มออกแล้ว ทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอขยี้แป๊บนึงเดี๋ยวก็จะลงสีละ
อืม
ดูไบไม่หนาวเหรอแม่ดูไบมันร้อนเหรอมันใกล้ทะเลทรายเหรอ
มันร้อนค่ะ มันเป็นเมืองทะเลทรายค่ะถ้าหนาวก็หนาวถ้าร้อนก็ร้อน
อ๋อ ก็ร้อนเลย
ใช่ ตอนนี้ร้อนกว่าบ้านเรามาก
โอ้โห หนูอยู่ไม่ได้แน่ถ้าเกิดได้ผัวดูไบเนี่ยก็คือ กลับมาอยู่ประเทศไทยได้ไหม
แต่เขาไม่ออกนอกบ้านนี่ค่ะว่าจะออกก็ว่าก็ไปห้าง
<laughs> ใช่ไหมคะ อ๋อ เขาจะไม่เหมือนบ้านเราที่เดินตามถนนอย่างนี้ไม่เหมือนใช่ไหม
ถ้าจะเดินตรงถนนก็แค่ ต่อจากรถ
อ๋อ
แบบไม่มีนะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเดินตามถนนนี่ก็เป็นเหมือน
เรื่องแปลกประหลาดไปเลย
ไม่มีค่ะมันไม่มีอะไรมันแบบว่าเป็นจุดๆถ้าจะเดินก็เหมือนในงานเงี้ยเหมือนที่หนูไปเปิดร้านเนี่ยก็จะมี
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ อ๋อ อ๋อ
แถวงาน งานก็จะมีในฤดูหนาว
อ๋อ
พอฤดูร้อนปุ๊บก็งานก็จะปิด งานจะเปิดแค่6 เดือน7 เดือน
อืม
อืม แม่กลับมาเป็นผมขาวอีกครั้งหนึ่งแล้ว
กลับมาหัวขาวแล้วค่ะ
เพราะว่าแก่แล้วทำเองไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้มีสามสี
<laughs>
ไม่แก่เลยแม่แม่ยังดูเด็กอยู่เลย
พอทำเองแล้วมันเมื่อยมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนะทำเองมันทำได้
แม่ไม่ต้องหรอก
เมื่อยจะตาย
หนูเมื่อก่อนย้อมผมเองตลอดสมัยเป็นช่างทำผมทุกวันนี้ ไม่ไหวแล้วจ้ะให้เพื่อนทำให้ละไม่ไหวละ บางทีเราไปเป็นลูกค้าร้านอื่นบ้างก็ได้หนูอะบางทีหนูก็เข้าร้านอื่นนะหนูเหนื่อย
ใช่
หนูทำหัวคนอื่นแล้วหนูเหนื่อยละ
พักบ้าง
เนาะ เอาเงินเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งนะไม่ได้หาเงินให้แค่ตัวเองใช้นะ หาให้ผู้ชายใช้ด้วยเก่งไหม
เก่งค่ะ
<laughs> เราหนูเป็นผู้หญิงที่เก่งมากไม่ได้หาแค่ตัวเองนะหาให้ผู้ชายใช้ด้วย
ผู้หญิงยุคใหม่
ผู้หญิงยุคใหม่ พูดไปงั้นแหละ พูดให้มันไปเรื่อยไปเปื่อยพูดให้มันตลก
อ่าแหละแต่ว่าเจอถูกใจอะ มัน
เอาไป20 บาท ยังไม่เจอคนถูกใจเลยทุกวันเนี่ยยังไม่เจอคนถูกต้องถูกใจ ถูกใจก็ไม่ถูกต้องอีกเพราะเขามีเมียอย่างเงี้ย
เป็นคนสวยอย่างนี้แหละ
เริ่มละเริ่มละเดี๋ยวเราจะได้ล้างแล้ว นั่งจนเมื่อยตรูส เร็ว เปิดปั๊บ ถ้าไม่ทำเล็บมาจะไม่จะงัดให้ละจะทำเล็บมา
โอ้โห
สีแบบเย็นๆนะฮะเสียเสียเสีย
เสีย
แต่ว่าช่างกินไม่ได้ช่างเป็นไซนัส <laughs> สักโซดหนึ่งเบียร์ไทยมันหวานนะแม่
โอ้ อืม
โอ้ลัส
ชุ่มฉ่ำ
แล้วก็ไปบาร์โฮสกับหนูเนาะ เตรียมลงสีแล้วจ้า ฮะ ลูกค้าไปซื้อเบียร์
วิ่งค่ะ เราเป็นนักวิ่งมา
ลูกค้าไปเติมเบียร์อยู่
รู้ไหมคะเกิดอะไร
ล้างแล้วทุกคนมาลุ้นสีกัน สวยมากสวยเกิน สวยแล้วคนละคนกับเมื่อกี้เลย <laughs> เมื่อกี้กี่สีนะแม่หลายสีเนาะ ตอนนี้
สามสี
<laughs> ตอนนี้ได้สีทั้งหัวแล้วค่ะสะใจไปแล้ว งอกหายไปด้วยกบงอกไปด้วย แล้วก็ลูกค้าสติยังเหมือนเดิมไหมคะตอนนี้
<laughs> จาก 40เหลือเท่าไหร่คะ
นะ <laughs> ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ27ค่ะแม่
47เหลือ27
<laughs> สวยนะ เซ็กซี่มาก เป็นนางอะไรนะจิ้งจอกป่าเหรอคะ <laughs> สีสวยแม่บอลบอลมนมนถ้าออกแสงกลางวันจะสวยกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นแสงกลางคืนเราทำมาตั้งแต่ 4-5 โมงตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วมั้ง5 ทุ่ม5 ทุ่ม สวยจึ้งเซ็กซี่มากใจไหมคะ
คาวาอิเดสกะ
สวยเนาะแม่
โอ้โห
คนละคนกับตอนมาเลย สวยจริง
โอ้ได้ผลเก่งมาก
<laughs>
ได้ผมเก่งมาก
สวยไหม สวยเนาะดีใจนะคะที่ชอบ
โอ้ได้ผมดีมาก
อ่ะเดี๋ยวดูสิความยั่วความเซ็กซี่กลับไปดูไบก็คือ ผู้ชายต้องจึ้งแล้วแหละ <laughs> อันนี้แสงร้านหนูมันหลายสีไฟสีส้มสีอะไร
นี่ถ้าเจอแสงไฟปกติต้องขาวมากแน่เลย
หนูว่าจะสวยมาเป็นเทาๆ เห็นปะ สีสวยสวยแม่
เป็นเพราะว่าไฟเหลืองแต่ว่าผมสวยมากเลยชอบมากเลย
อุ้ยสวยอ่ะ ผมนุ่มขึ้นไหมมันนุ่มขึ้นเนาะตอนแรกมันจะแห้งๆใช่ค่ะตอนแรกมันจะแห้งๆตอนแม่มาแต่ตอนเนี้ยนุ่ม
อ๋อผมนุ่มเลยค่ะ
สลวยเป็นคนละคนไปเลยอ่ะ ฮัลโหล
<laughs> เปลี่ยนจากป้าเป็นแบบ Hi baby
<laughs> ไม่เชื่อแล้วว่า40กว่าเนี่ย มันเด็กอยู่เลย
สวยมากเหนื่อยมากนะเนี่ยขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะแม่
โอ้ยสีผมสวยมากถูกใจสุดๆเลย
โอ้ยขอบคุณเช่นกัน ถูกใจนะถูกใจมากๆนะ
ถูกใจมากๆเลยค่ะ
<laughs> สวยเลยอ่ะคนละคนกับตอนมาเลย
ขอบคุณค่ะ โอ้โหเปลี่ยนเลยอ่ะชอบเลย
เด็กเลยแหละค่ะเด็กมากมากเด็กเลย
เหนื่อยเลยนะกับผมสีนี้
<laughs> กี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ออกมาสวยคือจบ
อันสีแบบนี้ถ้าแบบว่าออกไปข้างนอกต้องสว่างกว่านี้แน่เลย
มันจะเดี๋ยวยิ่งแม่สระแม่หาแชมพูสำหรับผมสีเทาอ่ะมาสระมันจะยิ่งสวยมาก
โหแค่ขนาดนี้ก็แบบโคตรชอบ
ใช่ <laughs> ไหนลุกขึ้นซีแบบสวยๆหวานๆ
หวานหวาน
เออ <laughs> ยั่วมากขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณมีอะไรทักมาลูกสาวดูแลให้ สวยเกินละเป็นเด็กละ
<laughs> จาก 40เหลือเท่าไหร่คะ
<laughs> พูด 20กว่าพรุ่งนี้ไปทำอะไรนะคะ
อ๋อพรุ่งนี้ต้อง
คิ้วอีก
ปากอีก
แต่ <laughs> ตอนนี้สติไม่ค่อยอยู่แล้ว
หน้าหมันใส่แล้ว
ตอนนี้สติไม่อยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เบียร์
กี่ขวดแล้วครับคือป๋องแล้วครับ6กระป๋อง
น่ารักน่ารัก
จอยๆเนาะไม่กินอะไรมาก ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณมากๆแล้ว นี่ไกลแค่ไหนก็จะมาใช่ไหม อยู่ที่ไหนนะ
ดูไบ
สุวรรณ มาดูไบแล้วก็จองโรงแรมที่ไหนนะสุวรรณภูมิ แล้วมารังสิต พรุ่งนี้
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่บอกว่า คุณจะไปเหรอคะเหมารถไหมอันนี้จำแก๊ปมา
เออ
500
<laughs> แล้วพรุ่งนี้ไปไหนนะอยุธยาอีก
เพื่อไปทำสวยต่อ
ใช้ <laughs> ใช้ให้คุ้มค่ะไหนๆก็กลับมาละเดี๋ยวเราก็กลับไปอีกทำงานอย่างเหนื่อยกลับมาบ้านเราก็เต็มที่เนาะเพื่อความสวย เดี๋ยวลูกสาวจะบินไปหาสักวันหนึ่งไปหาสามีดูไบ
สัญญาไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวไปช่วยเลี้ยงแมว
สัญญาว่าจะบินไปตามช่วยเลี้ยงแมว
<laughs> ใช่ใช่ จะ
ของแถมก็คือจะแถม
จะไปสัก 3 วัน
จะต้องพาไปหาสามี
ต้องมีผัวให้ลูกด้วยเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวเลี้ยงแมวให้หาผัวให้
โอ้นี่งานหนักเลย พูดได้เหรอคะ <laughs> ก็
<laughs> เป็นเพราะอะไรคะทำไมถึงสวยขึ้น
สีผม ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะรถรอแล้วเร็วๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ไม่ลืมเลยแล้วนะ
ไม่ลืมค่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมนะ อุ๊ย ล็อกบ้านไว้ตลอดเพราะเรากลัวโดนข่มขืนไง
โอเค โอ้โห
อืม
ปลด
กลัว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 เราเนี่ยไปข่มขืนเขา
ปลดข่มขืนฉัน
<laughs>